สายตาเอียงหายได้ไหม คำตอบก็คือ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสายตาเอียงเนี่ยเกิดจากความโค้งของตาดำเราเนี่ยโค้งไม่เท่ากันค่ะ เลยทำให้แสงที่ผ่านตาดำเนี่ยมีการตกเป็นจุดโฟกัสหลายจุดบนจอประสาทตา เลยทำให้คนที่มีสายตาเอียงเนี่ยเห็นภาพเบลอๆหรือมีเงาซ้อนๆหรือแสงแตกกระจายฟุ้งๆได้ จะเห็นชัดมากขึ้นเมื่อขับรถตอนกลางคืน หรือในคนไข้ที่ดูหนังนะคะ แล้วมองซับไตเติลเนี่ยมีเงาซ้อนๆ อันนี้ก็อาจจะเกิดจากสายตาเอียงได้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดสายตาเอียงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดจากพันธุกรรมค่ะ คนไข้จะมีสายตาเอียงมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ซึ่งเกิดจากความโค้งกระจกตาเนี่ยไม่เท่ากันมาตั้งแต่เกิดแล้ว หรือในบางเคสจะเกิดจากการที่ได้รับอุบัติเหตุทางตา หรือคนไข้หลังผ่าตัดก็จะทำให้เกิดสายตาเอียงขึ้นได้ค่ะ หรือในบางเคสอาจจะเกิดในคนที่มีโรคทางกระจกตา เช่น กระจกตาย้วยได้ค่ะ